กำลังยิงต่อสู้
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ทำได้ดีเป้าหมายแล้ว
ฉันถูกยิง
ยูเตเมตพร้อมแล้ว
กำลัง reload กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
น็อกเป้าหมายแล้ว
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้
น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลังกินลูกตะกัว
กำลังว่างไก
ฉันถูกยิง กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังโดนยิง
กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
โดนเป้าหมายได้ผลดี
กำลัง reload
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังกินลูกตะกัว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลังชาร์จเกราะหรือเขาหรือเขา
ยืนยันการโจมตีโดนเป้าหมาย โดนเป้าหมายได้ผลดีแล้วกำลังโดนยิง
หมายหลายรายถูกล็อก เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังโดนยิง
กำลัง reload
เข้ามาเลยกำลังกินลูกตะกัว กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่ กำลังกินลูกตะกัว
<laughs> โจไซยังกับแมลงวันมีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้ ไอ้ amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้